Ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Today I'm going to play Red Alert game and I want to show you how the dogs and engineer work together to occupy the enemy area. And uh, we're going to see how long the dogs and engineers will be able to defend their uh, team areas from the enemy. สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาเล่นเกม Red Alert นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับว่าเราอ่า อ่า engineer กับสุนัขนะครับ เขาจะสามารถที่จะเข้ายึด พื้นที่นะครับ หรือว่าสามารถที่จะยึดฐานของ ศัตรูได้ยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่าผมจะทำได้หรือไม่นะครับ วันนี้ผมจะ เล่นทีมของเกาหลีครับเพื่อน แล้วก็ผมจะให้เขาสุ่มไปนะครับ แล้วก็ความยากง่ายนะครับ ก็จะอยู่ที่ ผมจะให้เขาเป็น easy นะครับ แบบง่ายๆครับเพื่อนเราเรามาลองดูนะครับว่าสามารถจะทำได้หรือไม่ในการยึดฐานนะครับ เราเข้าไปเล่นกันเลยครับเพื่อนมาแล้วครับเพื่อนผมเปิดฐานแม่นะครับ อันนี้เป็นฐานแม่ แล้วเสร็จปุ๊บก็มีฐานพลังงานครับเพื่อน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ผมจะใช้เอ่อ engineer กับสุนัขเท่านั้นนะครับ เพื่อนย้ำ engineer และสุนัขเท่านั้นครับ ตอนนี้ฐานคนกำลังจะมาครับเพื่อน ฐานคนมาแล้วครับอยู่ข้างหน้าผมสร้างฐานเงินนิดนึง ตอนนี้ผม สร้าง engineer นะครับพูดมาประมาณสักหกตัวแล้วก็ สุนัขประมาณสักสิบสองตัวอ่ะสิบสี่ตัวไปก่อนเดี๋ยวเราต้องสามารถสร้างไปเรื่อยๆครับเพื่อน อืมเงินอาจจะไม่พอครับเพื่อน เดี๋ยวไปเอาข้างหน้าเลยแล้วกัน อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ฐานน้ำมันครับเพื่อน ฐานน้ำมันผมต้องสร้าง engineer เพิ่มอีกปุ๊บ ตรงนี้ นี่ครับเพื่อนฐานน้ำมันปึ๊บ ฐานน้ำมันแค่นี้คงจะเพียงพออีกนิดนึงนะครับเอารถนี่ไปด้วยนะครับผมอาจจะต้องเอาสุนัขนะครับมาวางไว้ที่นี่ป้องกันไว้เผื่อถ้าเกิดมี ศัตรูนะครับโดดล่มมานะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ผมจะพาเข้าไปแล้วครับเข้าไป อีกฝั่งหนึ่งของฐานนะครับ ต้องเปิด ฟ้านิดนึงครับ เปิดฟ้านิดนึง ผมก็ยังจะสร้างสุนัขแล้วก็ engineer เพิ่มต่อนะครับ โอเค ตอนนี้ สุนัขมาแล้วครับเพื่อนเปิดฟ้ามาเรื่อยๆครับ อืมใกล้ไปถึงฝั่งนี้แล้วนะครับซึ่ง เรามาดูแผนที่กันครับเพื่อนตอนนี้ได้ ฐานนี้มาแล้วนี่ครับ เอ่ออาจจะเอาสุนัขไว้หลายๆที่ครับเพื่อที่เกิดมี การอันนี้ครับ ไปต่อเพื่อน มาจุดนี้ครับเพื่อน ตอนนี้ engineer กำลังเดินทางอยู่ใช่หรือไม่ engineer อ๋อ engineer ไม่กำลังเดินทางมาอีกกลุ่มหนึ่งครับยังสร้างเพิ่มต่อ ตอนนี้ผมอาจจะสั่งนะครับนี่ครับ สามารถสั่งนะครับให้มาลงที่นี่ได้เลย ตอนนี้ครับเพื่อน อ๋อ engineer มายัง engineer เดินทางช้าหน่อยครับเพื่อน แต่ก็เดินทางมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ engineer เขา สุนัขอยู่ฝั่งนี้เพื่อป้องกันฐานครับเพื่อนเพื่อต้องการมีการโดดร่มนี่ผมจะสั่งเขามาเรื่อยๆเขาก็จะเดินทางมาต่อเนื่องครับเพื่อน ตอนนี้ engineer มาแล้วพร้อม ในรอบแรกนะฮะความเร็ว ความเร็วเป็นของปีศาจครับเพื่อนถ้าเกิดเราช้านะครับเราอาจจะสามารถที่ เราอาจจะไม่สามารถได้นะครับ อ่าผมจะเอา โอ้โหเพื่อนดูปึ๊บ อ่าผมจะ เข้าไปก่อนแล้วเพื่อนนี่ โอ้ตายละเพื่อน โอ้ my god engineer engineer จะเหลือสักกี่คนเนี่ย อ๋อได้นะครับเพื่อนผมจะรีบขายเลยครับเพื่อน โอ้ ผมสามารถจัดการฐานแม่มันได้ครับเพื่อน อืมสุนัขยังมาอยู่เรื่อยๆครับเพื่อน อ๋อไม่คิดลืม นี่ครับเขา เอาแย่แล้วครับเพื่อนแย่ละ แย่ละแย่ละ แย่ละ นี่ครับ เพื่อนครับเขามาแล้วครับ อืมเขาจัดการฐานแม่เรา เขาจัดการฐานแม่เรา อ๋อยังครับเพื่อน ยังครับยังครับ เขายังไม่จัดการกับฐานแม่เรา ครับเพื่อนผมจะ ไปทางโน้นครับเพื่อน จะอ้อมไปครับเพื่อน จะอ้อมไปฝั่งนี้ครับ ผมจะเข้าไปยึดฐานนี่ครับเพื่อน ที่เหลือยึด นี่ครับเพื่อนสามารถ ขายได้ครับเพื่อน โอ้ นี่ครับ engineer ก็มาเรื่อยๆ สุนัขมาเรื่อยๆครับ โอ้ เงินยังอยู่ยังอยู่ ตอนนี้ครับเพื่อน โอ้ เข้ามายึดฐาน นี่เราครับ อ่าแล้วครับเพื่อน ตอนนี้เขาก็จะเหลืออยู่แค่นี้ครับเพื่อน ผมจะจัดการกับคนกลุ่มนี้ได้ยังไง engineer ผมยังสร้างมาเรื่อยๆ engineer กำลังเดินทางมาครับเพื่อน นี่ครับ engineer กำลังเดินทางมา engineer กำลังเดินทางมา มาดูว่าผมจะทำสำเร็จหรือไม่ โอ้ ฐานผม โอ้ นี่ครับเพื่อน ต้องจัดการหน่อย จัดการให้หมด นี่ ฐานคน อ่าโอเค ฐานคน สุนัขยังสร้างต่อ มีสุนัขกับ engineer ครับแค่นั้น ตอนนี้ เป็นไงครับ กลุ่มนี้ครับเพื่อน ผมจะเข้ามาบุกฝั่งนี้ต่อครับ เข้ามาทางนี้ครับนี่ครับ engineer engineer เข้าไปแล้วครับเพื่อน เข้า เข้าจับได้ครับเพื่อน ปึ๊บ นี่ขาย ขายครับเพื่อน เอาละ ก็จะเหลือแค่ไม่กี่ฐานเองนะครับเพื่อน เดี๋ยวดูครับ อ่า ตอนนี้ engineer ผมเหลืออยู่ แล้วก็ โอเค อ่า ส่วนตัวนี้ก็เอาไว้ที่นี่กัน นะครับ นี่สั่งไปต่อ อ๋อ engineer ผม engineer ผมอยู่แถวนี้เยอะเหมือนกัน นี่ครับ จะทำการยึดทำเพื่อน แต่ต้องรอสุนัขมาก่อน อ่า เขายังจะส่ง นี่ครับ คนโดดร่มมา ผมต้องเอาสุนัขไปต้อนรับ เอาสุนัขไปต้อนรับหน่อย นี่ โอ้ ผมโดนนะเพื่อน เดี๋ยว โอ้โอ้ แย่ละ แย่ละ ผม ฐาน เดี๋ยวผมคิดว่าผมต้องทำอะไรสักอย่าง เอาละครับ ผมต้องสร้างอะไรสักอย่าง ตรงนี้เลยครับเพื่อน แล้วก็ สร้างตรงนี้เลยครับเพื่อน แล้วก็ เดี๋ยวเขาจะ
Our base is under attack.
ฉันจะจัดการกระทางอันนี้ผม เออเราได้ทหารมาหนึ่งครับเพื่อนๆเอาเขานั่งนิดหนึ่ง เพื่อป้องกัน คราวนี้มาดูนะครับเพื่อน นี่ครับ
New rally point established.
ผมจะสร้างแบบไกลๆนี่เลย
Unit ready.
เดี๋ยวเราจะเข้าไปยึดอะไรได้บ้าง อื
Unit ready.
มมาใส่นี่น่าจะโอเคครับ